สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สายฟ้าหน้าตาหล่อชัดเจนมากค่ะ นั่งตัก “แม่ชมฝรั่งน้อยป้อนขนมคุณแม่ด้วยความรัก เรียกว่ายิ่งโตยิ่งหล่อเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับคู่แฝดหมื่นล้านน้องสายฟ้าและน้องพายุ ลูกชายฝาแฝดของชมพู่อารยาและน็อตวิศรุตถึงแม้ตอนนี้จะมีอายุเพียงขวบนิดๆค่ะ แต่หน้าตาทั้งคู่เริ่มฉายแววหล่อมากขึ้นในทุกๆวันล่าสุดนี้ “แม่ชมได้โพสต์คลิปวิดีโอที่มีน้องสายฟ้านั่งตักอยู่ โดยเด็กน้อยกำลังกินขนมอย่างตั้งใจ ในขณะที่คุณ “แม่ชมเองก็นั่งไดร์ผมไปด้วย งานนี้น้องสายฟ้าได้กินขนม สลับกับมองคุณแม่ที่กำลังทำผมโดยสีหน้างงๆเล็กน้อย เมื่อคุณแม่ได้ขอกินขนมด้วย น้องสายฟ้าก็ได้ป้อน “แม่ชมทันที เป็นภาพที่อบอุ่นมากๆค่ะนอกจากความรักที่ได้เห็นในคลิปนี้แล้ว หลายคนยังคงชื่นชมความหล่อของน้องสายฟ้า ที่โดดเด่นออกมา จมูกโด่ง ผิวขาวเนียน ทำให้ฝรั่งน้อยคนนี้ งานดีตั้งแต่เด็กเลยทีเดียวค่ะ แค่ขวบครึ่งเองนะคะเนี่ย โตมารับรองงานดีสุดๆแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ